สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่าคับนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับฟังนะครับผม แล้วก็ขอฝากช่อง after doi นะครับ เกี่ยวกับพื้นฐานการเล่นหุ้นนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของคำเตือนนะครับ รบกวนอ่านก่อนนะครับ เป็นแนวทางนะครับ วิเคราะห์เป็นแนวทางไม่ได้ว่าแนะนำให้การซื้อขายแต่อย่างใดนะครับ วันนี้เราก็จะมาด้วยกันทั้งหมดหุ้นทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ตั้งแต่ WICE LEO แล้วก็ jwd นะครับ ก็จะมาทำการบ้านกันนะครับ เพราะว่าดูสถานการณ์แล้วช่วงนี้หุ้นเขาเล่นหุ้นตัวใหญ่กันเนาะหลังจากที่งบออกมานะครับ หุ้นตัวเล็กก็มีแรงเทขายออกมานะครับ เรามาดูตัวแรกกันก่อนเลย WICE นะครับสำหรับ WICE นะครับ WICE ตัวนี้ ถ้าเราดูเนี่ยมันมีแนวต้านใหม่มานะครับ อยู่ที่ สูงสุด สิบสามบาทเจ็ดสิบ นะครับสำหรับ WICE นะครับ ใน time frame มันเป็นยังไงนะครับ เรามาดูครับ time frame มันนะครับ time frame มันก็ค่อนข้างที่จะขึ้นมาพอสมควรแล้วนะนะครับ แล้วก็ผมจะให้ดูตรงนี้ครับ นี่ครับ มันเป็น high เนาะอันนี้ก็เป็น high ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น low นะครับ ต่อไปเขาก็ต้องทำ low ลงมานะครับ แต่ลงมาเนี่ยจะลึกไม่ลึกเนี่ยเราค่อยมาว่ากัน เพราะตอนนี้ช่วงนี้มีแรงเทขายลงมาแล้วนะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นประมาณนี้ชุดนี้นะครับ แต่จะทำ low มาแล้วก็ขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ใน time frame มันนะ rsi เขาอยู่ที่ rsi อยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกิน overbought ไปแล้วนะครับ ส่วน time frame week week นี้มีการหักหัวลงมาถึงจะทำไส้ขึ้นไปทำเป็นแนวแนวต้านก็จริงนะครับ แต่เขาก็มีไส้ลงมานะครับ ก็ถือว่า rsi ก็อยู่ที่ overbought อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน sto นั้นก็อยู่กลางๆ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ sto ผมเอาไว้ดูเฉยๆ ลองศึกษาดูนะครับ และส่วน time frame day นะครับ time frame day เนี่ย วันนี้หลายสองวันแล้วนะเขาขึ้นไปแตะปุ๊บเนี่ย ลักษณะแนวรับของเขาเนี่ยเขาชนมาที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ถึงป่ะ ที่ผมตั้งไว้ สิบเอ็ดบาทหกสิบ นะครับ สิบเอ็ดบาทหกสิบ นี่มันไปชนแนวตรงไหน มันไม่ชนตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ มันยังลงมาทดสอบยังไม่สุดนะ เหมือนมีแง่งไว้เลยนะครับสำหรับนี่นะครับไว้นะครับ ดู time frame แล้วก็น่าจะย่อลงมาสักพักหนึ่งนะครับ แต่คงไม่หลุดที่ สิบบาทสี่สิบ นะครับ ในระยะนี้น่าจะ time frame น่าทำขึ้นไปประมาณนี้ย่อลงมาทดสอบทีละขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาเนี่ยครับ ผมว่าระยะสะสมมันควรอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ถึง สิบบาทสี่สิบ นะครับ ถ้าหลุดมาตรงนี้ถึง แปดบาทเก้าสิบ ก็ได้ ใช่ เก้าบาทแปดสิบ นะครับ ตรงช่วงนี้ ถ้ามันอยู่ในช่วงนี้ถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้ามันหลุดไปจากนี้ผมให้คัสออกไปเลย นะครับผม ส่วน rsi เนี่ยเขาย่อลงมาแล้วนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะย่อไม่แรงนะครับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวรอ rsi เขาปรับถึงประมาณสัก สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย น่า น่าสนใจนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ เพราะว่า ขึ้นมาแต่มันก็ยังมี แก็บอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ แก็บอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมตีก่อน มันมีแก็บอยู่ตรงนี้ครับ แก็บเขาอยู่ที่ แปด บาทนะครับ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะลงมาลึกขนาดไหนนะครับ ถ้าเขาขึ้นมาตั้งแต่กี่บาทละ สี่บาท ห้า บาทนะใช่ไหมครับ นะครับ ขึ้นมาเยอะมากนะครับสำหรับ wice นะ ก็ถือว่าเป็นหุ้นติดลมบนไปแล้วนะครับ อาจจะย่อลงมาแล้วอาจจะทำ sideway อยู่ก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นไปนะครับสำหรับ wice นะครับ เรามาเรามาแนวรับกันเลยนะครับ ผมให้แนวรับนะครับ อยู่ที่ ช่วงประมาณ สิบเอ็ดบาท ห้าสิบ ถึง สิบจุด สี่ นะครับ แล้วก็แนวคัสนะครับ เราต้องคัดนะครับ ถ้ามันหลุดไปที่ เก้าบาทแปดสิบ หรือคุณจะลองเล่นที่ เก้าบาทแปดสิบ ก็ได้นะครับ ลักษณะการเล่นคือให้มันย่อลงมาก่อนนะครับ กระทบแล้วขึ้นไป แล้วก็ย่อแล้วกระทบแล้วให้มันเลยจุดจุดนี้ไปก่อน นะครับ เส้นนี้ครับ สิบเอ็ดบาทสิบห้า เนี่ยครับ สิบเอ็ดบาทห้า เนี่ยมันเป็นแนวต้านครั้งต่อไปถ้ามันย่อลงมานะ ในความคิดผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะ ต่อไปตัวหนึ่งตัวที่สองนะครับก็คือ leo นะครับ leo นี่ทำไมผมถึงเอามาพูดถึงหุ้นที่เกี่ยวกับ หุ้น เกี่ยวกับโลจิสติกอะไรพวกนี้เนาะขนส่งหรือว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าเนี่ยครับดูครับ งบออกมาดีด้วยนะสำหรับ leo นะ นะครับ ขึ้นไปตลอดเลยนะครับ หุ้นเขาขึ้นมาตลอดเลยเนาะ ก็จะประมาณนี้ส่วน rsi ยังไม่ปรากฏผลนะครับ เพราะว่าระยะสั้นมากนะครับสำหรับ leo นะเนี่ยผมสร้างแนวรับแนวต้านไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ ลบไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าผมทำการบ้านตัวนี้มานานแล้ว นะครับ ชอบเหมือนกันนะครับ แต่ ขึ้นไปตั้งแต่เห็นมาตั้งแต่ เจ็ด บาท แปด บาท นะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ rsi ของ Time Frame Week อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน sto ใน week ก็ลดลงมาเนี่ยครับ มันเป็นเขาเรียกอะไร มันเป็น จะพูดยังไง มันเป็นเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันทำฐานเนาะ ฐาน ตรงนี้ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นมา ก็ทำฐานอีกนะครับ แล้วตรงนี้มันน่าน่าจะทำฐานอยู่ประมาณช่วงนี้ในความคิดผมนะ อยู่กรอบเนี้ย กรอบเนี้ยนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบถึง สิบแปดบาทแปดสิบนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับสำหรับ leo เนาะ ในทางการทำฐานเขาครั้งนี้ การทำฐานครั้งนี้เดี๋ยวผมจะสร้างแนวต้านที่เขาขึ้นทำขึ้นไปใหม่ก่อน นะครับสำหรับคนที่ไม่มีของนะสำหรับคนที่มีของระยะ และรับต่ำมาเนี่ยก็ถือว่าถือได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปรีบขายตามกระแสนะ แต่ก็ยังไงอย่าขาอย่าให้มันขาดทุนก็พอ นะครับ สิบสองบาทหกสิบนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอเขียนก่อน ครับ นี่เลยนะครับสำหรับ leo นะวันนี้ก็ย่อลงมาแรงพอสมควรนะครับ ย่อลงมาแรงแล้วไปเจอแนวไหนครับ ไปเจอแนวนี้เลย นะครับ ไปเจอแนวต้านแนวรับตรงนี้ที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบ ใช่ไหม แล้วก็มีการแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับกรอบของเขาเนี่ยในความคิดผมเนี่ยผมว่าควรที่จะเล่นในกรอบนี้แหละ นะครับ สะสมมันอยู่ในกรอบนี้นะครับ หรือถ้าคุณอยากจะเอาให้แน่นะเพราะว่าเขาสร้างแนวรับมาแล้ว คุณก็ลองตีไปเลย นะครับ ตีไปเลยวันที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบ ผมว่าเขาน่าจะลงมาอยู่นะครับ และจุดจุดนี้ก็มีแรง เนี่ยผมขอตีก่อน นี่ครับ สิบเอ็ดบาทสามสิบ จุดจุดนี้เขาก็มีแรง แรงซื้อแรงขายพอสมควรนะ เวลาเขาย่อเนี่ยคุณเห็นไหมครับ เวลาหุ้นเขาย่อเนี่ยเห็นไหมครับ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทำขึ้นไปปุ๊บ ย่อลงมาขึ้นไปปุ๊บย่อลงมา อันนี้คือเขายกฐานขึ้นไปคุณเห็นฐานตรงนี้ไหมครับ เขายกขึ้นไปปุ๊บเขาแรงขึ้นไปเลย พอทำฐานปุ๊บก็ทำฐานใหม่ ปุ๊บเนี่ยเขาก็ยกขึ้นไปเรื่อยๆนะ มีการทดสอบในจุดจุดนี้แล้วขึ้นไปเสร็จปุ๊บเขาย่อลงมา ย่อลงมาแบบนี้เดี๋ยวผมว่าเขาน่าจะรอประมาณเนี้ย ในช่วงนี้แต่ถ้าไม่ถึงก็ สิบเอ็ดบาทสามสิบ เข้าไปก็ไม่ขี้เหร่นะครับ แล้วถ้าจะให้ดีก็คือเข้าไปที่ แนวรับอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบ ถึง สิบเอ็ดบาทแปดสิบ นะครับ คัดที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะมันอาจจะย่อลงมาประมาณนี้แล้วขึ้นไปใหม่ นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ เผลอๆว่าทำแค่นี้แล้วมันก็ขึ้นไปตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ระยะระยะห่างเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ สิบเอ็ดบาท เนี่ยครับ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ ใช่ไหมกับ สิบเอ็ดบาทสามสิบ นะครับ แต่ผมชอบเล่นแนวรับลึกๆหน่อย นะครับ เวลาเพราะเวลาเขา รับลึกเนี่ยเห็นไหมครับ เกือบ เนี่ยลงมาเกือบ นี่เลยนะ อันนี้ก็เกือบแล้วเส้นช่วงนี้อาจจะโอเคอาจจะอยู่ในกรอบนี้ก่อนก็ได้ นะครับ สิบเอ็ดบาทสามสิบ เนี่ยน่ารับนะ สิบเอ็ดบาทสามสิบ ถึง สิบบาทแปดสิบ เนี่ยหรือ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับสำหรับ leo นะ ผมสรุปนี้เลยแล้วกันนะครับ รับนะครับ สิบเอ็ดบาท ห้าสิบ ถึง สิบ บาท แปดสิบ นะครับ คัด ที่ สิบ บาท ห้าสิบ นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ประมาณนี้ส่วนประมาณนี้นะครับ ส่วน rsi เขาก็อยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ค่อยโอเค ก็ยังโอเคเท่าไหร่ ก็ยังโอเคไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับสำหรับ Leo ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็น jwd อันนี้ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วหรือยังอันนี้นะครับ เรามาทำกันดูนะครับ time frame month เป็นยังไงครับ jwd เห็นไหมครับ อันนี้มันจุดสำคัญเลยนะสำหรับ jwd นะ ขอโทษทีนะแนวรับผมตีเยอะไปหน่อย เพราะว่าหนึ่งจริงๆอ่ะเขาควรเป็นหุ้นที่ต้องเป็นขาลงนะใช่ป่ะ อันนี้ high ใช่ไหม อันนี้ก็ high ใช่ป่ะ แต่มันเป็นไงครับ มันลงมา อันนี้ก็ high แต่มันก็ย่อลงมาแล้วก็ฐานเนี่ย low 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 ต่ำ low ต่ำไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ low ต่ำนะครับ ดูเกือบจะเสียทรงมาได้ แต่ดันดีมีการจุดกลับตัวคือจุดนี้นะครับ เส้นนี้เลยในเดือนนี้ก็กลับตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็ผ่านทุกแนวต้านตรงนี้ไป ถือเป็นสัญญาณที่ดีเลยนะครับสำหรับ jwd น่าจะเป็นผู้บริหารน่าจะเก่ง แต่ตอนนี้เขาน่าจะย่อลงมาทำฐานก่อน นะครับทำทำประมาณนี้แล้วขึ้นไปใหม่ นะในความคิดผมนะ ผมว่าเขาน่าจะทำฐาน นะครับ การทำฐานบางทีก็ทำลึกด้วยนะครับ อาจจะทำมาถึงตรงนี้เลยก็ได้ นะครับ ก่อนที่เขาจะขึ้นไปใหม่ แต่สำหรับผมนั้นเนี่ยณณปีนี้หุ้นเกี่ยวกับโลจิสติกเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรง นะครับ ผมว่านะ น่าจะโอเคเลย ส่วน rsi เขาอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด บาท เอ้ย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Time Frame Week เป็นไงครับ ดูครับ Time Frame Week ถ้าคุณจะเล่น Week คุณก็ดู Time Frame Week แต่คุณเล่น Day คุณก็ดู Time Frame Day แต่ผมจะดู Time Frame Month ก่อนเพื่อที่จะมาดูว่าเป็นเทรนอะไรนะครับ ในระยะภาพใหญ่เป็น Time Frame อะไร นะครับ เป็นเป็นเทรนขาขึ้นขาลง แล้วก็มาดูภาพย่อยนะครับ ว่าลักษณะการที่เขาทำแต่ละครั้งเนี่ยเขาเป็นยังไง นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับขึ้นมาหมดแล้ว เดี๋ยวผมขอลบข้างล่างทิ้งแล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะลงตอนลงค่อยมาทำใหม่แล้วกันนะครับสำหรับแนวรับเนาะ อันนี้เรามาดูแนวแนวนี้ก่อน ส่วน rsi เขาอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นที่ติดเทรนแล้วเนี่ย เมื่อเวลาย่อมันก็จะย่อแรงนะ ผมว่าตัวนี้ให้รอเข้าดีกว่า นะครับ เป้าของผมเนี่ยมันลงมาปิดแก็บแล้วในความคิดผมเนี่ย ถือว่าสวยเลยสำหรับ jwd นะครับ เป็นตามเทคนิคของผมเลยที่ผมเคยพูดไว้ใน ใน ในเฟซนะลองไปดูนะครับ ย่อลงมาปิดแก็บพอดีเลยนะครับ ที่ สิบห้าบาทหกสิบ ตามที่ตีเส้นไว้เลยนะครับ เรามาดูแนวต้านที่เขาทำใหม่ในรอบนี้กันนะครับ ว่าเขาทำไว้ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับแนวต้าน สิบเจ็ดบาทสี่สิบ ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนใน time frame day นะครับ สิบสี่บาทเจ็ดสิบ ด้วยนะครับตัวนี้ในความคิดผมเนี่ยหนึ่งนะครับคือเขาย่อมีแรงขายมาขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมว่าเรามารอรับลึกๆกันไหม รอรับลึกๆอย่าให้หลุดสิบห้าบาท หรือนี่เลยเห็นแล้ว เห็นจุดรับจุดหนึ่ง ถ้ามันจะไม่ให้หลุดตรงนี้นะ จุดรับสำคัญจุดนี้ สิบเจ็ดบาทสี่สิบ นะครับ ก็แนวรับรับได้ไหมตอนนี้ สิบห้าบาทหกสิบ รับได้ สิบห้าบาทหกสิบ ถึง สิบห้าบาท สิบสี่บาทเจ็ดสิบ ก็ยังรับได้นะครับแต่ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปเนี่ยผมว่าควรคัดแหละนะครับผม นะอาจจะ ไม่เกิน สิบสี่บาทยี่สิบ อะนะครับในความคิดผมนะน่าจะหลุดประมาณนี้ไม่น่าเกินนี้อาจทิ้งไส้ลงมาที่ตรงนี้ อาจทิ้งไส้ลงมาช่วงนี้ อาจทิ้งไส้ลงมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับหุ้นตัวนี้นะ รับนะครับผมให้อยู่ที่ สิบห้าบาทหกสิบ ถึง สิบสี่บาทเจ็ดสิบ เลยนะครับ คัดนะครับ คัดนะครับคัดผมให้อยู่ที่ สิบสี่ บาท นะครับก็ถึงจุดคัดก็ต้องคัดนะครับเล่นตามแผนนะเป็นแนวทางนะครับลองไปปรับใช้กันดูเนาะไม่ได้ว่าให้ซื้อขายแต่อย่างใดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ